วันนี้พวกเราทีม A เอลิสนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ จะมาพาทุกคนไปบุกที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ เราจะไปเอา EXTENDER นี้นะคะ ไปขนทุเรียนดูว่าได้เยอะแค่ไหนเนาะ
ใช่นะครับวันนี้มาพร้อมทีมงานนะครับทีม A นะครับผมนะครับแจ็คนะครับผู้จัดการเนะ
ค่ะ เย
คุณหญิง้นะครับ แล้วก็น้องฟิวนะครับวันนี้เราจะไปร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ร่วมเดินทางกันไปกับภารกิจนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
เย้
เอาออกเดินทางกันนะคะ
ครับผมเอาละออกจากโชว์รูมนะโชว์รูมพิกัดเราโชว์รูมเรา MG เอลิสกรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางจากแจ้งวัฒนานะไปที่ตลาด
สี่มุมเมืองการจราจรก็จะ คับคั่งนิดนึงได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าเราอยู่ใน
ขับขันได้ไหม
คับคั่ง อยู่ในโซนแบบเขาเรียกอะไรโซนเมืองอ่ะ มีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะมีโรงพยาบาล นะคะใกล้ๆกับโชว์รูมเรามาหาไม่ยากถ้าอยากมาโชว์รูมนะคะหาไม่ยากเลยวิ่งแจ้งวัฒนะมายูเทิร์นตรงแยกปากเกร็ดนะถ้ามาจาก ทางเมืองทอง
แล้วทำไมวันนี้เราต้อง เอา EXTENDER มาครับพี่เน
ก็เพราะวันนี้เราเอา EXTENDER มานะคะ เพราะว่าด้วยกิจกรรมกับไซส์รถนะคะ เราเลือกมาแล้วว่าต้องเป็นรุ่นนี้เนาะวันนี้เราจะไปขนทุเรียนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเอาทุเรียนมาจะมาเลี้ยงในทีมเนาะ
ใช่
ใช่ และทีนี้ก็เลยคิดว่าทำคลิปไปเลยทีเดียวดีกว่าเลยเนาะจะมาดูว่ามันได้สักกี่เข่ง เห็นเขาว่าใหญ่นะ
จริงๆเราจะโชว์ห้องโดยสาร มี2คนอ้วน2คนตัวเล็กและอีกหนึ่งคนท้องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันนั่งได้จริงๆห้องโดยสารของเราเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เพราะว่ามันใหญ่
ไหนวะไหนวะอ้วนไหนวะ
กว่า
ทั่วๆไป
น่ะใหญ่กว่าอันอื่น
ฟิลสูงเท่าไหร่
ครับ185ครับ
นี่ดูน้องนั่งเหลือๆแล้วสเมิร์ฟอย่างเราก็สบายๆเลย165
ไม่เอาอย่าแซวตากล้องไม่เอาไม่เอา
ใช่
แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้ที่เราอยู่ใน EXTENDER นะก็เรื่องของฟังก์ชันเรื่องของแคมเปญต่างๆเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่าเหตุใดก็วันนี้เราถึงเอาEXTENDER มาเนาะแล้วช่วงนี้เรามีแคมเปญดีๆด้วยใช่ไหม
ใช่แอร์เย็นว่ะ
แอร์เย็นไหม
เย็น
นี่ไม่ใช่แค่แอร์อย่างเดียวนะนี่ ตากล้องครับนี่มาดูเลยผมกำลัง search นะครับ GPS ในรถนะของเรานี่เรา search ไปที่ตลาดสี่มุมเมืองเลยนะเดี๋ยวเรานำทางไปเลยในตัว889ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาพร้อมระบบ iSmart นะ
อันเน้นรุ่นอีกทีนะคะอันนี้ของเรามาในEXTENDER นะคะตัว DC 4 ประตูเนาะยกสูง
อี อย่างคือ iSmart ฟิล
ตัดมุกกูอีก
ก็เห็นพี่เจี๊ยบพูดถึง iSmart เมื่อกี้นี้อีอย่างคือ iSmart
อ๋อ ครับ ระบบ iSmart นะครับเป็นระบบที่มีเฉพาะในรถยนต์ MG เท่านั้นนะครับเป็นระบบที่สามารถเชื่อมให้ผู้ขับขี่นะครับกับรถยนต์สามารถเชื่อมต่อกันง่ายขึ้น
โอ้โหทำไมคิวพูดแล้วมันดูแพงวะ
นะครับ
บอกแล้วต้องเอามาในตัวนี้ตัวสาระ
ยังไงเชื่อมต่อกับคนขับยังไง
ครับโดยสามารถเช็คสถานะรถนะครับค้นหารถยนต์นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้
สั่งการ
ใช่ครับ
แอปมือถือได้
ใช่ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ฝังในรถด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถโทรฟรีเดือนละ50นาทีนะครับโดยเป็นเครือข่าย TrueMove เป็นอิเล็กทรอนิกส์ซิมที่ฝังอยู่ในตัวรถเลย
ว้าว
นะครับโดยค่าใช้ฟรี5ปีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
อืม
นะครับ
ยกเว้นเติมน้ำมัน
ใช่
ของใครของมันดิ
ก็คือมีซิมมาให้
ใช่ครับ
มากับตัวรถสามารถใช้โทรได้
มากับรถเลยครับ ใช่
บางวันแบตหมด
อืม
ต้องโทรหาที่บ้านหรืออะไรเงี้ยมีธุระสำคัญเราก็ใช้ในรถโทรได้
ใช่
แล้วก็เอาตอนนี้เปลี่ยนชื่อเนาะเป็น MG Thailand แอปเป็น
ใช่ครับ
MG Thailand นะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่แต่ใช้ได้เหมือนเดิมใช้เขาเรียกอะไร password เดิมนะคะโหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนได้เหมือนเดิมนะคะเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยอย่างที่น้องฟิวบอกเปิดแอร์ได้ไหม
ได้ครับ
เปิดแอร์จากมือถือเนาะ
ใช่
บางทีไปจอดรถทานข้าวนะคะกำลังเช็คบิลอยู่ใกล้จะขึ้นรถแล้ว คือมันร้อนไงเราจะเปิดแอร์รอเพื่อแบบเปิดประตูรถมาปุ๊บเย็นเลยเนี่ยก็ทำได้
ใช่
อันนี้คือข้อดีของเรานะคะความต่างที่อันอื่นไม่มี
แต่มีต้องใช้นะลูกค้าบางคนเอาไป iSmart ไปไม่ได้ใช้ก็บอกโอ๊ยไม่เห็นใช้เลยก็คุณไม่ใช้ คือจริงๆแล้วไอ้ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้มันเอามันทำมาคิดมาเพื่อที่ให้ชีวิตเราง่ายขึ้นถ้าเราได้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้ได้ครบเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่า ข้อดีของ iSmart เนี่ยคือการรถหายนะ
เออใช่
เพราะว่าเราสามารถค้นหาสถานะรถเราจากในมือถือได้ว่ารถเราไปถึงไหนแล้ว อย่างแรกเลยระบบล็อกของเราเนี่ยก็ขโมยยากอยู่แล้ว แต่สมมุติถ้าเกิดว่าโจรมันเก่งมากจริงๆเอารถเราไปเราก็หารถเราเจอ
โจรเก่งมาก
ทำไมจะ
ทำไม เอาเราจะเจอจากในมือถือเราไงคะ
กูไม่คิดว่าจะมีประโยคนี้ออกมาโจรเก่งมาก
โจรเก่งมาก
เพราะบางคนยังผ่อนไม่หมดเลยรถหายแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยตามได้
อย่างของกระบะ MG นะครับตัว MG EXTENDER เราจะเติมดีเซลนะครับเติมได้หมดเลยนะครับ B7 B10 รวมถึงดีเซลตัวธรรมดานะครับ
เติมเบนซินได้ไหม
เติมเบนซิน
ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวได้ครั้งเดียวแล้วก็จอดไปเลย <laughs> นะครับเติมเบนซิน
โอเคโอเค
ไม่ต้องขับอีกเลย
ถังน้ำมัน73ลิตรนะครับของตัว EXTENDER
ประมาณ
เห็นไหมบอกแล้วต้องมีฟิลมา
นะครับ
อะไรนะเพราะว่าฟิลถือโบช่วย
ถึงไหนแล้วแหละ
ถึงไหนละ
เอาเหรอแจ้งว่านะครับน่าจะ
ไม่ใช่
ก็ถ้าพูดถึงกระบะ EXTENDER เรานะเราอันนี้เราอยู่ในตัว889เนาะตัว
อืม
cab ออโต้4ประตูเนาะตัวท็อปเนาะ
แคปออโต้
ขับ2
แคปออโต้
ตกลงแคปแล้ว 4ประตูครับพี่แจ็ค
เอ้ย double cab DC ก็คือ้
ได
ตัว4ประตูขับ2นะคันนี้ราคา889ตัวนี้เนี่ยข้อแตกต่างของรุ่นนี้ ในกระบะทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยก็มีหลายอย่างเนาะที่เรามีแล้วแบรนด์อื่นไม่มี
อ่ะ
อ่ะมีอะไรบ้าง
เขาก่อนเขาก่อนเขาก่อน
อ่ะมีอะไรบ้าง
ดิสเบรกสี่ล้อ
นั่นเอง
อีฟจองแล้วจองแล้วดิสเบรกสี่ล้อหนิงมองว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยซึ่งมันสำคัญหนิงรู้สึกว่าแค่ดิสเบรกเนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะ มันคุ้มกับสิ่งที่ลูกค้าได้ไปอ่ะในราคาแบบ ราคาที่จับต้องได้อย่างเงี้ยถ้าดีกว่าแล้วไม่ต้องไปจ่ายแพงอ่ะ อันนี้คือข้อได้เปรียบละ
จบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างต่อไปนะครับที่กระบะ MG EXTENDER มีนะครับก็คือจะเป็นหน้าจอ นะครับโดยในรถนะครับจะมีเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้ว นะครับตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของ iSmart ใน
ไม่7เว้ย10เว้ย
10แล้วครับ
10ครับ
โอเคครับเพิ่มให้ครับ โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับแถมเพิ่มให้3นิ้ว
โอเค
<laughs> นะครับ
ซื้อ
ซื้อตอนนี้นะครับแถมเพิ่มจอให้3นิ้วนะครับ
ทัชสกรีนด้วยนะ
<coughs> ใช่ครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับโดยฟังก์ชันหลักๆนะครับก็จะมีที่ ระบบควบคุมระบบปรับอากาศ นะครับมีตัวแผนที่นะครับโดยแผนที่เนี่ยของ MG เราจะให้เป็นของ TomTom นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android iPhone นะครับสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ
นี่ถ้าเป็นคนที่โตมายุค 90 พูดทอมทอมไม่ได้นะ
เพราะว่า
ต่อด้วย Where you go last night ใช่
เฮ้ย ในเรื่องของราคานะคะตัวนี้จะมาในราคา889เนาะ889,000 บาทได้ในตัวท็อปนะคะตัวท็อปขับ2ค่ะก็ขายดีมากตัวนี้แล้วก็โปรโมชั่นดีมากค่ะออปชั่นนี้ก็ น้องๆก็จะแจ้งไปหมดแล้วเนาะว่าดียังไงแต่ว่าอีกเหนือสิ่งอื่นใดค่ะที่ซื้อง่ายขายคล่องก็คือราคาตรงนี้เลย
แคมเปญล่ะ
แคมเปญถ้าเป็นในเรื่องของแคมเปญนะคะก็ตอนนี้ถ้าแบบลูกค้าโปรไฟล์ดีนะไม่ใช้เงินรับรถได้เลยนะ
เฮ้ยพูดไปเล่น
ใช่แต่เดี๋ยวไปขยายความตอนหลังเนาะว่ายังไง
นอกเหนือจากเรื่องของราคาเมื่อกี้ที่เนฟพูดไปแล้วก็มันมีอะไรอีกครับฟิลที่มันเด็ดๆที่คนอื่นไม่มี
ค่ะ
นะครับเป็นตัวพัดลมระบายความร้อนของเราจะใช้เป็นตัวพัดลมไฟฟ้านะครับในการช่วยระบายความร้อน
กระบะแต่ก่อนที่ก็จะมี timer ด้วยเราจอดแล้วปุ๊บแล้วก็ยังไม่ดับเครื่อง คือดับแล้วล่ะแต่ว่าเครื่องยังไม่ดับ
ครับ
ตั้งเวลาไว้ประมาณนั้นก็ของเราเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของเราเป็นตัว 2,000 เทอร์โบนะครับ161แรงม้า375แรงบิด นะครับ
ก็เรียกว่าพุ่งปุ๊ดป๊าด
แล้วแรง torque เท่าไหร่นะ torque
torque หรือ โอ้ขอโทษครับ
โอ้ย
แรงอะไรนะ ไม่ได้นะอันเนี้ย
เขาให้คุณมาขับรถอย่ามาให้เล่นใหญ่
ท้องเท่าไหร่ยังไม่มีใครตอบ
375ไง
375 torque คือแรงบิด
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมฉันเป็นคนท้องฉันนั่งข้างหลังฉันรู้สึกว่ามันไม่
เด้งเนาะ
ไม่เด้งอ่ะฉันนั่งปกติฉันนั่งข้างหลังไม่ค่อยได้นะฉันท้องแก่
เอาท้องเหรอนะ
ฉันไม่ได้อ้วนฉันท้อง
ทำอะไรมาท้อง
ไม่ต้องขยี้
ไปทำท่าไหนถึงท้องครับ
เนี่ยคือคนท้องนั่งแล้วมันไม่โยนอ่ะ ปกติคนท้องนั่งเวลาจะหลุมเจออะไรเงี้ยมันจะแบบไอ้นี่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่นี่คือโอเคเลยข้างหลังเนี่ย
พูดเรื่องทุเรียนกันหน่อยดีกว่า
เอ้ยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผู้จัดการเนี่ยเขาจะ มีประเด็นก็คือทีมเราถึงเป้าเนาะ
ค่ะ
เราก็จะผู้จัดการก็จะเลี้ยงทุเรียนกัน
โหวตกันมาแล้วว่าผลไม้ที่ทุกคนชื่นชอบมากที่สุดคือทุเรียนแล้วเราก็เลยจะไปบุกตลาดสี่มุมเมืองนะคะเราจะไปเหมาเข่งใช่ ก็เดี๋ยวมี มืออาชีพไปดูทุเรียนเนาะ แล้วเราจะซื้ออะไรกันคะทุเรียน พันไหนเอ่ย
สามฤดู
หมอนนน <laughs>
แหมจะเล่นหมอนข้างเลย อ่ะชอบกินพันธุ์อะไรกันบ้าง
แล้วเราชอบกินทุเรียนเอ้ยชอบกินทุเรียนพันธุ์ชะนี เพราะว่าเขาว่ามันไม่ค่อยหวานไงก็เลยแบบแต่ว่ามัน ไม่ชอบกินแบบมันๆแต่ว่าเม็ดมันใหญ่เนาะแต่วันเนี้ยส่วนมากเขาชอบหมอนกันอะฟิวชอบอะไร
ครับหมอนทองครับ
ทำไมถึงชอบหมอนทอง
ใช่หมอนทองมันเนื้อมันหวานครับแล้วมันกรอบนะครับหวานกรอบนะครับ
หมอนทองค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันนี่
พี่แจ็คชอบอะไรคะพี่แจ็คชอบอะไร
ผมนี่ บอกตรงนะ
ชอบทุเรียน
ชอบทุเรียน
อะไรก็ได้
ได้ทุกพัน
เปลือกได้ไหมเปลือก
ขอให้ได้กินคือได้หมดจริงๆเราเป็นคนแยกแยะอะไรไม่ค่อยออก
แยกดีแยกชั่วไม่ค่อยออกเนาะ
จริงถ้าคนรู้จักทุเรียนจริงๆก็มีหลายพันธุ์มาก
อะไรนะภูเขาทองนี่ก็ดังนะ
ภูเขาทอง ทุเรียนภูเขาไฟหรือเปล่า
ทำไมไม่แก้อ่ะ
ภูเขาไฟ
มุกตายเลยอ่ะทำไมไม่แก้อ่ะ
มันมีจริงไหม
มันเป็นมุก
ภูเขาทอง
ทุเรียน
หมอนทองเปล่าวะ
มีแล้วอ่ะมันไปเลยดู
ใช่เดี๋ยวเราไป ตลาดไทยดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดสี่มุมเมืองตอนนี้ร้านเขาไม่มีแล้วเนาะก็จะเหลือแค่ร้านนี้กับร้านนั้นแล้วก็ด้วยราคาค่ะซื้อแจ้งวัฒนะเหมือนกันเลย เนาะ
ใช่
ใช่ไปนู่นเลย
ไปเจอกันตลาดไทยครับ
ติดต่อผู้จัดการเลยโดยตรง
นี่นามบัตรครับนี่นามบัตร
อยากเปลี่ยนเราใช้นิสสันอยู่ไง
โอเคได้ค่ะ
พี่ลองดู
ไปให้ดู
โอเค ต้องลองค่ะพี่อันนี้ของหนู
ใจ
พี่วันนี้ก็ดีนะ
พี่อยู่แถวไหน
พี่เหรออยู่นู่นแครายนู่น
ใกล้
ใกล้กันเลย
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดเนี่ยปากเกร็ดกันหมดเลย
พี่ขายอยู่หน้าพันทิพย์
หนูเอาไป test ให้ไหม
test ไหม
test เลยไหมเนี่ย test เลยเนี่ยวนรอบ
จะรีบไป
อ๋อแล้วพี่จะรีบไป
บอกว่าตัวเปลี่ยนตัวยี่ห้ออื่นได้ไหมไปเปลี่ยนเจ้านิสสันอีกเดี๋ยวบอกนิสสันก็รอไปก่อนไม่ซื้อให้ปีหน้า
โอเค
แต่ถ้า MG นี่เอาเลยป่ะ
แต่มาเป็นจีก็สวยนะเลยบอกรถเก๋งเขาก็สวยนะ
งั้นเดี๋ยวพวกหนูติดต่อไปนะพี่
ได้
ขอบคุณครับพี่เลิศขอบคุณครับลูกค้าเนี่ยเขามีอยู่ในหัวอยู่แล้วแหละว่าอยากจะเปลี่ยนเนาะหนึ่งอะสองคือเขาเล็ง MG EXTENDER ไว้เพราะว่าเขาชอบหน้าตาแล้วก็มันสวยไม่หรอกแล้วว่าอีกอย่างคือเขาอาจจะเบื่อแบรนด์เก่าอะไรเงี้ยก็อันนี้ไม่ว่ากันนะมันเป็นเรื่องของ
ความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวใช่
อันนั้นก็คือโจทย์ยากของเราเนาะคือเราต้องเจาะใจสำหรับ
กำแพงเดิมเขาอะ
ใช่สำหรับผู้ใช้จริงอะเนาะเขาต้องแบบต้องเจาะใจเขาให้ได้ถ้าเราทลายกำแพงนั้นลงได้แล้วก็ลูกค้าลองเปิดใจจริงๆชอบหลายคนนะแต่เพียงแต่ว่าส่วนมากคนที่เปลี่ยนใจเลยจะเป็นวัยรุ่นหรือแบบ ที่พร้อมการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าชอบแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยสุดตอนแรกๆก็จะเปลี่ยนเพราะแคมเปญแต่พอใช้จริงๆลูกค้าก็จะบอกเออดีจริงเว้ย
เดี๋ยวเราจะ move จากตลาดสี่มุมเมืองนะไปตลาดไทยนะเพราะว่าตลาดสี่มุมเมืองเรา ของมันน้อยใช่ไหม
ใช่
และที่สำคัญนะน้ำมันที่เราเติมจะถึงแน่นอน เพราะว่า EXTENDER เราประหยัดน้ำมัน 14.1 กิโลลิตร
ว้าว
นี่ครับผ่านศูนย์เซียนกงรังสิต พูดเรื่องอะไรกันหน่อยดีกว่าอะไรของ MG อ่ะเห็นล่าสุดแว่วๆมาจากช่างนะ ช่างบอกว่าตอนนี้มีอะไรเทียบเคียงออกมาแล้วด้วย ตลกมากเลยนะเรื่องของอะไรเทียบเคียงของ MG นะเพราะว่าราคาเทียบเคียงกับราคาศูนย์ใกล้กันมาก จะบอกว่ามีลูกค้าเดินมาเห็นเราใส่เสื้อ MG อ่ะแล้วเดินบอกพี่ ผมเนี่ยใช้ MG 3อยู่ไปเปลี่ยนขอบยางเนี่ย ผมซื้อ
ข้างนอก
ข้างนอก
เขาบอกว่าเขาซื้อข้างนอก เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็เลยถามเรา คือเหมือนของไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาถามเราว่า แล้วถ้าเกิดเป็นของศูนย์เนี่ยเท่าไหร่ คือราคา
ใกล้กัน
ใช่ราคาไม่ต่างกัน แต่คุณภาพต่างกันแน่นอน ราคาไม่ต่างกันเลย มัน diff กันอยู่ประมาณ 200อ่ะ คือมันไม่เยอะแต่ว่าคุณได้ของที่มีคุณภาพกว่าใช่ แล้วมันจบ
I see you free falling with your parachute pants. Look like the Vegas Strip lighting up when you dance. Got your threads dripping with the glitz and the glam. Ain't nothing gonna hold you back. Rolling red carpet everywhere that you go. Talking so smooth, caviar on the road. Now you're seeing stars like Vinny Van Gogh. Ain't nothing gonna hold you back when you got it like that. When you got it like that.
สวยประมาณนี้นะคะ สวยกว่าเราก็ทุเรียนนี่แหละเดี๋ยวชิม
ผู้การประเดิมก่อนเลยนะ
ดูค่ะว่าอร่อยไหม
ชิมเลย
ขออนุญาต อันนี้แหละ ได้อยู่เอาลองซิลองซิเล่นตลกนะเดี๋ยวดู แท้แด้แท้แด้แด้แท้แด้แด้โอ้โห อึ๊บชึบ
Nothing gonna hold you back.
นี่อ่ะ
ถือว่า
ฉีกฉีกให้น้องลองกิน
They've never seen it before. Rated 5 stars, make them come back for more. When they walk in, jaws drop on the floor. Ain't nothing gonna hold you back. When you got it like that. When you got it like that. Ain't nothing gonna hold you back. When you got it like that. When you got it like that. When you got it like
ค่ะ อันนี้ก็เรามาถึงที่โชว์รูมแล้วนะคะ
ภารกิจเสร็จสิ้นเนาะเราเอาทุเรียนมาฝากที่โชว์รูมนี่เลยครับ
ใช่ ค่ะ วันนี้เราก็เดี๋ยวเราแกะทุเรียนกันที่เราซื้อมาก็ 20 โลเนาะ
เท่าไหร่นะ
จริงเขาลดให้เราเหลือโลประมาณ100 100นิดๆได้อยู่
ก็เป็นเหมาเป็นเรียกว่าเป็นเหมาเข่งกันไป
ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องทิ้งท้ายไว้กับตรงนี้เนาะแล้วก็ EXTENDER Promotion นะคะ ตอนนี้ก็ รับรถ0 บาทได้เลยเนาะลองทักเข้ามาเนาะอยู่ที่โปรไฟล์ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าเนาะคลิปหน้าว่าพวกเราจะมาทำอะไรสนุกๆอีกนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
When you got it like that. Nothing gonna hold you back when you got it like that.